มันจะย้อนกลับไปตั้งแต่แบบยุคแบบที่เด็กๆเลยอะแล้วผมรู้สึกว่าแบบ
เออ อา
เฮ้ยยุคนั้นน่ะผมโตมากับไทยรักไทยเนาะก็เป็นขอ
อืม
อ๋อ
ง
คุณทักษิณ
ท่านทักษิณใช่ครับ
อืม
อาๆ
แล้วยุคนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแบบ มันเป็นยุครุ่งเรืองเนาะมันเป็นยุคแบบ
ครับ
ยุครุ่งเรืองมากในมุมมองผมแล้วกันแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนแบบ
ครับ
ทุกคน เศรษฐกิจก็ดีทุกคนดู happy ทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ผมประทับใจมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ
อืม
ไทยรักไทยเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ย้อนกลับไปตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดไม่ฝันหรอกว่าแบบเฮ้ยเราจะเป็นนักการเมืองนะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้อยู่
ครับ
ในความคิดผมเท่าไรตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็
อืมๆ
แบบเหมือนมันก็ติดอยู่ในใจอะนะครับตอนนั้นก็รู้สึกว่าเออพรรคดีนะแบบการเมืองดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าการเมืองก็คือถ้าการเมืองดีประเทศก็ดีเศรษฐกิจก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เลยแบบ รู้สึกว่าตัวเองอะเฮ้ยอาจหรือแบบเฮ้ยพอได้จังหวะมาทำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้ามาทำการเมือง เอารวมๆดีกว่าว่าเราอะชื่นชอบ ในนโยบายพรรค แล้วก็
อืม
ดัน มีคนรอบๆข้างที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรา
อืม
แล้วเราสัมผัสกับพรรคเนี้ยได้เยอะมาก แล้วด้วยตัวผมเองอะมีโอกาสได้ไปเจอท่านทักษิณ
ครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้รับฟังในความคิดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ
อื ม
โอ้โฮผมรู้สึกว่าแบบ เหมือน ถ้ายกตัวอย่างเหมือนเราแบบ ชื่นชอบดาราคนไหนใช่ไหมแล้วเราบังเอิญได้ไปคุยกับเขาแล้วเรารู้สึก
ครับ
อา
ว่าเขาอะ
อืม
ฉลาดจังเลยอย่างเงี้ย เขาฉลาดจังเลยอย่างเงี้ย
อือๆๆๆ
เออ
แล้วผมแบบคุยกับท่านอยู่แบบ
อืม
แบบชั่วโมงอะฟังแบบฟังไม่เบื่อเลยอะฟังแบบฟังได้เรื่อยๆอะ
เออ อื
อืม
อืมผมก็เลยแบบอุ๊ย
ม
ยิ่งแบบยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสนะถ้า
เออ
<clears throat>
เราได้ช่วยเหลือถ้าเราได้เปลี่ยนแปลงถ้าได้ทำงานๆๆแบบที่ผมบอกอะ
เออ
ผมว่า
อา
ผมว่ามันดีอะผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการที่แบบได้ทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างงี้มั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออๆๆ
ครับๆ